มาค่ะวันนี้ เราจะมาทำความสะอาดห้องนอนลูกชายคนโตกันค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าปกติแล้วจะไม่ได้ปล่อยให้ห้องของเขารกขนาดนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีภารกิจไป อ่า ทำงานกันนะคะ ก็เลย เอ่อ ไม่มีเวลาได้เก็บห้อง แล้วคือน้องขยันรื้อมากค่ะ คือใช้เวลาทำความสะอาดจริงๆเนี่ยเกือบสองชั่วโมงนะคะ คือน้องมีของเล่นเยอะมากค่ะ เยอะเกิน เยอะจนเขาไม่รู้จะเล่นอะไรอะค่ะ แล้วเราก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าเวลาเด็กเขามีของ อ่า ให้เลือกเยอะเกินเนี่ย เขาจะเลือกไม่ได้ แล้วเขาก็จะไม่เล่น <laughs> เราก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ เก็บค่ะ เลือกของที่เขาจะได้เล่นไว้ประมาณ สี่ห้า อย่าง แล้วก็ที่เหลือเก็บ คือไม่ได้ทิ้งนะคะ อ่า เราคิดว่าเราจะพยายาม อ่า มาสวิชให้เขา ก็คือถ้าเห็นว่าเขาเล่นอะไรแล้วเบื่อแล้วเราก็จะไปเอาของที่เราเก็บไว้อะมาเปลี่ยนไหนๆก็ทำคลิปสปีดแล้ว ก็ขอ เอ่อ ใช้โอกาสนี้แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ เราชื่อเวนิกานะคะ หรือว่าเว เรามาอยู่ที่สวีเดน นานแล้วนะคะ ตั้งแต่อายุประมาณ สิบสอง ขวบ ก็เรียนจบก็ทำงานที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่มาแบบนานๆเลยภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็คือภาษาสวีเดนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยกับลูก จนเขาเนี่ยค่ะ คนโตอายุ สามขวบแล้ว จนจะมาเพิ่ง สอนภาษาไทยน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า มันจะสำเร็จไหม แต่เราก็พยายามแบบสอดแทรกภาษาไทยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ เรามาอยู่ที่นี่นานแล้ว ภาษาที่เราพูดคล่องกว่าก็คือภาษาสวีเดนเนาะ มันเป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำหรือติชมอะไรนะคะ ก็จะเป็นความกรุณาอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ leave ในคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็บอกได้เลยนะคะ เป็นมือใหม่ก็ไม่รู้ว่าเอ่อจะทำอะไรดี <laughs> ทำไปงูปลาปลานะคะ ทำไว้เผื่อลูกโตแล้ว เขาอยากมาดูตอนเขาเป็นเด็กๆ คนนี้ก็เป็นลูกชายคนเล็กนะคะ น้องอายุหกเดือนกว่าๆ เลี้ยงไม่ยากเลยค่ะ น่ารักมาก จะมีงอแงก็แค่ช่วงแบบที่เขาหิวหรือว่าเขาง่วงนอนนะคะ ไม่ค่อยอยากให้อุ้มเท่าไหร่ ไม่เหมือนพี่เขานะคะ คือลูกชายคนโตนี่คือตอนที่เป็นเด็กๆแบบเบาะอย่างเงี้ยค่ะ เขาติดมือมาก วางไม่ได้เลยค่ะ ร้องอย่างเดียวเลย นี่นะคะทุกคนก็จะเห็นว่าห้องมันโล่งขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอน ชุดที่นอนให้เขาด้วยเลยนะคะสิ่งที่เราเก็บไว้ให้เขาเล่นนะคะ ก็จะมีเลโก้ น้องโตพอที่จะเล่นเลโก้ได้แล้วนะคะ ตอนที่เขาเด็กกว่านี้เขาก็จะเล่นอ่าไอเลโก้ที่มันใหญ่ๆกว่านี้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าโดโบล แล้วตอนนี้ก็มานั่งคัดแยกรถกับป๊าป๊านะคะ คือน้องชอบเล่นรถนะคะ แต่ว่าเขามีประมาณสักหมื่นคันนะคะ เราก็เลยต้องแบบว่าคัดออกหน่อย เหลือไว้ให้เขาเล่นประมาณสัก สิบยี่สิบคันก็พอ แล้วก็จะมีพวก garage หรือโรงรถนะคะ ให้เขาเล่น แล้วก็มีของเล่นนิดๆหน่อยค่ะ ก็จากรกๆแบบนี้เลยนะคะ กลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ สองชั่วโมงค่ะ <laughs> ในภายภาคหน้าก็จะมี โปรเจกต์ Makeover ห้องนอนลูกชายนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บาย.